สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้มีรถมาแนะนำหนึ่งคันนะครับ เป็นเจ้า New Holland นะครับ tc สี่สิบแปด อาร์ ราคาถือว่าคุ้มนะครับ สิบหก เกียร์เดินหน้า สิบหก เกียร์ถอยนะครับ ราคา สองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ อุปกรณ์มีใบดันแล้วก็โรตารี่นะครับ ติดกับตัวรถนะครับ สองชิ้นตามตัวรถนะครับ ใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมพาดูสภาพรอบๆคันก่อนนะครับ คันนี้ผมขายตามสภาพนะครับ ผมเก็บสีคันล่างให้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ รถจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รถก็ถือว่าสีเดิมสวยนะครับ มีเก็บแค่สีคันล่างแล้วก็สีล้อครับ เจ้าของเดิมติดตั้งเทอร์โบมาครับ แล้วเขาก็ถอดออกไปนะครับ ตัวนี้นะครับ รถใช้งานก็อยู่ที่ หกพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้เน้นย้ำนะครับว่าขายตามสภาพนะครับ จอยโรตารี่ต่างๆ ครบนะครับ มีจอยต่อน้ำมันนะครับ เป็นเกียร์ shuttle ครับ ตัวนี้เดินหน้าถอยหลังเราเข้าเกียร์ข้างพวงมาลัย ใครหารถแรงม้าเยอะๆ ซีซีหนักๆนะครับ ไว้ดันไว้ไถหรือไว้ปั่นนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ ทางร้านเราขายเฉพาะเงินสดนะครับ แล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้นะครับ โทรที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ อาชมนะครับ ลูกนี้ อย่างนี้ เครื่องไหมครับ ไม่มีไอนะ ท่านใดสนใจนะครับ ตัวนี้เป็น New Holland ที ซี สี่สิบแปด อาร์ พอดีผมทดรอบเกียร์ไม่เป็นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็พอดีเขาถอดพักออกนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนติดตั้งเทอร์โบมา แล้วเขาก็จูนน้ำมันเพิ่มมาหน่อยนึงนะครับ ถ้าสนใจยังไงนะครับ ผมลดน้ำมันลงให้ได้นะครับ ควันมันก็จะน้อยลงนะครับ รถใช้งานได้ปกติครับ เครื่องเกียร์ปั๊มดีนะครับ รถใช้งานได้ปกติ พวกโฟวินต่างๆ ก็ใช้งานได้ ราคาคุ้มครับ สองแสนห้าหมื่น บาท เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ New Holland ที ซี สี่สิบแปด อาร์ ครับ ขอบคุณครับ